ครับผมเหงียน Archery พอดีมีท่านผู้ชมสอบถามนะครับว่าระหว่างธนูกับหน้าไม้อะไรแรงกว่ากันนะครับ อันนี้ผมจะขอเทียบกันนะระหว่างเป็น English Longbow กับ Medieval Crossbow นะครับซึ่งเป็นของที่อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับอ่าอย่างแรกนะครับ ถ้าเทียบนะครับปอนด์ต่อปอนด์เช่นหน้าไม้ร้อยปอนด์ธนูร้อยปอนด์อะไรแรงกว่านะครับอ่าคนที่จะแรงกว่าคือธนูนะครับ เพราะว่าตัวธนูเนี่ย มี ระยะน้าวนะครับ หรือว่า power stroke เนี่ยยาวกว่าหน้าไม้พอสมควรนะครับ อย่างธนูนี่ถ้าน้าวก็จะสักประมาณ ยี่สิบเก้าสามสิบสามสองนิ้วครับคือน้าวเราน้าวถึงหูเลยถึงหูนะครับนี่ก็เห็นได้ว่าตัว ลูกนะครับ จะแตกระยะแตกต่างกันพอสมควรนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นลูกธนูอยู่ที่มันยี่สิบเก้านิ้วนะครับ อันนี้ของผมแล้วก็ลูกหน้าไม้อยู่ที่ประมาณสิบสามนิ้ว ต่างกันพอสมควรนะครับ ระยะ power stroke หน้าไม้ก็จะประมาณประมาณช่วงนี้นะครับ จะน้อยกว่าธนูพอสมควรเลย ก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ตัวประสิทธิภาพเนี่ยของตัวธนูเนี่ยจะมากกว่า แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มีผลก็คือเรื่องของแรงเสียดทานนะครับ หน้าไม้จะไปเสียแรงกับตัวสายที่ต้องพาดกับตัว trailer หรือว่าตัวด้ามไปในในระดับหนึ่งนะครับนี่มันจะฝืนระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นธนูเนี่ยสายเขาจะลอยกันเพียวๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งว่าถ้าเกิดเทียบปอนด์ต่อปอนด์เนี่ย ธนูเนี่ยจะประสิทธิภาพดีกว่านะครับนี่ก็จะเห็นได้ว่ามันก็แตกต่างกันในระดับหนึ่งแต่ถ้าพูดถึงว่าใครนะครับสามารถ สร้างแรงได้ มากกว่านะครับอ่าสร้างแรงในที่นี้คือสามารถผลิตนะครับ สามารถผลิตด้วยใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยผลิต ได้ปอนด์มากกว่านะครับ หน้าไม้เนี่ยจะได้ได้เปรียบนะครับ เพราะว่าตัวธนูเนี่ยจะมีข้อจำกัดเรื่องของอ่าความแข็งแรงของผู้ยิงนะครับ อ่าถ้าเป็นธนู wall bow นะครับเอาแบบ max max เลยก็อยู่ที่สักประมาณร้อยแปดสิบถึงสองร้อยปอนด์อันนี้ก็คนยิงเนี่ยก็ต้องฝึกหนักพอสมควรนะครับ ถึงจะยิงได้ อันนี้ก็จะเป็นอ่าค่อนข้าง อ่า เต็มเพดานแล้วนะครับของตัว longbow นะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าไม้เนี่ยมันสามารถไต่ไปได้ไกลกว่านั้นนะครับ เพราะว่าตัว อ่า pod หรือว่าตัวตัวแรดนะครับ ตัวปีกของหน้าไม้เนี่ยสามารถพัฒนาไปไปได้อีกนะครับ ตอนแรกก็เป็นไม้นะครับ ก็ได้สัก สองร้อย ปอนด์ต่อมาก็เป็น composite นะครับ composite ก็จะได้สัก สามร้อยถึงหกร้อย ปอนด์ต่อมาก็มีเป็นเหล็กนะครับ เหล็กนี้ก็ไต่ไปได้ถึงสัก เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปอนด์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวหน้าไม้เนี่ยสามารถดันนะครับน้ำหนักน้ำได้ได้ไปไกลนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หน้าไม้เนี่ยมันมีกลไกในการช่วยขึ้นสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบรอกเป็นระบบ hook นะครับ เป็นระบบ คานิเคนที่เป็นเฟืองหมุนๆนะครับ สามารถทำให้คนที่มีอาจจะไม่ได้แรงเยอะมากนะครับ ก็สามารถมีอุปกรณ์ทดแรงในการขึ้นสายหน้าไม้ได้นะครับ ก็เห็นได้ว่าตัวหน้าไม้กับตัวธนูเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ